ขอความสุขความเจริญ มีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการศาสนาในวันนี้จะพูดเรื่อง ศาสนธรรมในพระพุทธศาสนาต่อ วันก่อนได้นำท่าน ผู้ฟังไปมองที่ศีลห้า แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าศีลห้านี่มันเยอะ มันตั้งห้าข้อ แล้ว บางคนก็มักจะมองในแง่ที่เป็นเรื่องยาก ก็เคยตั้งข้อสังเกตว่าข้อไหนที่มันยาก การฆ่าสัตว์มันยาก เป็นเจตนาที่จะงดเว้นไม่ไปทำลายชีวิตคนอื่นเรื่องตรงนี้ได้ แล้วจนถึงไปงดเว้นจากการทรมานสัตว์การผจญสัตว์การทรกรรมสัตว์ เอาไฟมาชนกันเอาปลามากัดกันเอาโคมาชนกัน จนถึงกับใช้แรงงานสัตว์ที่เกินประมาณ มันคงอยู่ในพื้นฐานเดิม นั่นคือการคิดแบบแต่ของเราอยู่ ความคิดในลักษณะนี้เคย มีคนเล่าให้ฟัง ก็ ท่านผู้หนึ่งไป ถือปืนลมไปเดินในป่า กับหลานสาว อายุ 3-4 ขวบ ก็พอเห็นนกเขาก็ เล็งปืนจะยิง หลานสาวถามว่านั่นน้าจะทำ บอกว่าจะยิง เด็กแกพูดซื่อๆ ก็บอกว่าสงสารครอบครัวของมันนะ ถ้าตัวหนึ่งตายไปแล้วตัวข้างหลังจะอยู่กับยังไงก็ไม่ คือไม่พูดถึงห้ามไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ก็พูดถึงความเห็นของเขา แต่ว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยไปกับพ่อ พ่อก็เล็งจะยิงนกเหมือนกัน กูก็ถาม ว่าพ่อจะทำอะไร พ่อบอกจะยิงนก ถามว่าถ้าพ่อยิงพ่อนกตายเนี่ยลูกนก มันเหมือนกับพ่อตายเนี่ยผมจะอยู่กับ พ่อได้หยุดคิดแล้วก็เลิกยิงนกเลย มันจริงๆแล้วในศีลห้าเนี่ยมันอยู่ที่การคิดลักษณะที่เรียกว่าเทคนิคทีเดียว เรื่องมันไม่ยากหรอกเราไปคิดเองมันยาก โดยเพราะปัญหาสอบถามในลักษณะที่ว่า ถ้าไม่ฆ่าสัตว์แล้วทำไมจึงจะ กินเนื้อสัตว์ได้มันคนละประเด็นหนึ่ง คือพระวินัยในสอนเรื่องห้ามฆ่า แต่ว่าไม่ใช่ห้ามหรอก คือเป็นการพูดในลักษณะเสริมสร้างจิตสำนึกให้คิด ว่าคนดีในโลกนี้ ต้องงดเว้นจากการ เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ในพกพาสัตว์อาวุธเครื่องประหาร มีความระมัดระวังเวลาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนอื่นสัตว์อื่น ไม่กระทบกระทั่งไม่เบียดเบียน ไม่ประทุษร้ายไม่ทรมานไม่ทรกรรมไม่ข่มขู่ไม่คุกคาม เพราะว่ากันตามความจริงเราก็เรียกร้องกันอยู่อย่างนี้ อย่างองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยสังคมไทยเราก็เรียกร้องกันเยอะเวลานี้เรียกร้องสิทธิมนุษยชน จะมามองว่ามัน มีอคติแต่เราฟังแล้วเนี่ยเขาอคติเกินไป ยกตัวอย่างว่าการที่คนทางปากใต้ถูกฆ่าเนี่ย คือเขาโยนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งถือเรื่องตลกมาก แต่เขาไม่พูดถึงการฆ่ารายวันตั้งแต่วันที่4 มกราคมต้นมาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ มันมีความชัดเจนว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาไม่ได้พูดถึงนะ เรียกร้องเรื่องงานอุ้มฆ่าเรารู้ได้ยังไงว่าใครอุ้มฆ่าที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง แม้แต่ว่าคดีทนายสมชายมันก็พูดกันเรื่อง คือเวลนี้ยังไม่ได้สืบสวนไม่ได้ลงตัวอะไรคืออย่าด่วนตัดสิน ก็ได้สิทธิมนุษยชนหมายความว่าทุกคนคือมนุษย์ มันไม่ใช่มองเป็นมนุษย์เฉพาะพวกใดพวกหนึ่ง อันนี้เราจะเห็นว่าอย่างภาคใต้เนี่ยปกป้องอิสลาม และชาวพุทธไม่เป็นมนุษย์ คนอื่นศาสนาพวกคริสต์ไม่เป็นมนุษย์พวกซิกไม่เป็นมนุษย์ พวกพราหมณ์ฮินดูไม่เป็นมนุษย์ มันก็มนุษย์หมดนั่นแหละ เพราะถ้าเรามองในฐานะที่ว่า แต่พระพุทธศาสนาสอนให้มองด้วย เพราะถ้าเรามองเฉพาะมนุษย์เนี่ยมนุษย์มันมีไม่มาก มีประมาณ 6,200 ล้านนะ แต่เพื่อนร่วมโลกกับเราเนี่ยมันเยอะเลย พอนับกุ้งอย่างเดียวเนี่ยก็มากกว่าคนนะ นับนกอย่างเดียวเนี่ยก็มากกว่าคน ปลาอย่างเดียวก็มากกว่าคนแล้วนับอะไรก็ได้นะ ปลาแต่ละชนิดเนี่ย เยอะมากในทะเลนี่มากกว่าคน พระศาสนาพุทธจึงสอนให้เคารพต่อสรรพชีวิต ที่การมองและความเคารพในสรรพชีวิต ถ้าเราเดินมาสามขั้นอย่างที่ว่าเป็นขั้นศีล งดเว้นจากการฆ่า งดเว้นจากการใช้บุคคลอื่นให้ฆ่า งดเว้นจากการยกย่องสรรเสริญผู้ฆ่า อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าโลกมันก็คือโลกนะ เราคงแก้ไขให้มันเป็นไปในทางศาสนา เต็ม 100% นี่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ360 องศา คือเราแก้เต็มที่เนี่ย อย่างนี้อย่างที่เราเห็นแล้วก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เช่นวีรชนในอดีตแน่นอนเราเชิดชูท่านเรายกย่องท่าน แต่บรรพชนของเราก็ฆ่าคนมาเยอะ แต่ถ้าท่านไม่ฆ่าล่ะ คนไทยก็ถูกฆ่าเยอะ เพราะท่านก็เสียสละชีวิตของท่านเพื่อปกป้องคนส่วนใหญ่ไว้ จะถามเป็นการฆ่าไหมก็เป็นการฆ่า เพราะว่าปัญหาเหล่านี้เรายังแก้ไม่จบ ปัญหาเรื่องความเป็นเราเป็นเขาที่แรงจนถึงกับไม่ยอมให้เขาอยู่ร่วมในโลก คล้ายๆคนกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ไม่มากที่ไม่ต้องการให้คนไทยอยู่ที่สามจังหวัดภาคกลาง อันนี้ของจริง แต่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ เป็นคนส่วนน้อย แล้วคนเหล่านี้ถ้าคิดจะคิดใหม่ ว่าถ้าคนนับถือศาสนาอื่นเนี่ย ไม่ให้อยู่ในสามจังหวัด ทีนี้ถ้าคนทั่วไปเขาคิดว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามไม่ให้อยู่ในจังหวัดอื่นนอกจากสามจังหวัดภาคกลาง มันไม่ได้หรอกคิดอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ายังบอกว่ามีคิดกับผิดหรอก เพราะการปฏิบัติพัฒนาจิตเนี่ยมันงดเว้นจากการใช้คนอื่นฆ่างดเว้นจากฆ่าเองงดเว้นจากการใช้คนอื่นฆ่า งดเว้นจากการยกย่องสรรเสริญผู้ฆ่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ฆ่า สิทธิในการฆ่ามนุษย์ฆ่าก็คือว่าฆ่าความชั่ว แต่แน่นอนในความเป็นโลกเราคงปฏิเสธ การทำงานของตำรวจทหารไม่ได้ มันเป็นภารกิจเป็นภารกิจที่ต้องทำเพื่อปกป้องแผ่นดิน โดยสำนึกอย่างคล้ายๆกันในโลก ในสยามานุสติที่รัชกาลที่6นิพนธ์ไว้ในข้อ3 ใครรานใครรุกได้ ใครรบจนสุดใจขาดดิ้น เนื้อเลือดหลั่งไหลยอมสละสิ้น เสียชีพไปเสียสิ้นที่ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยังอยู่เดียว ใครคงเงินดูคงชีพด้วย หากสยามพินาศลงใครอยู่ได้ถูก เราก็เหมือนมอดม้วยหมดสิ้นที่เป็น เพราะฉะนั้นเหล่านี้เราต้องเคารพเราต้องเทิดทูน เมื่อตราบใดโลกยังเป็นโลกเนี่ยเราก็คงจะไปอะไรไม่ได้ งอมืองอเท้ายอมจำนนหมดทุกเรื่องไม่ได้แต่ว่า มันไม่ใช่ มุ่งมา่ปรารถนาที่จะเข็นฆ่าทำลายล้าง อันนั้นมันก็ถือเป็นวิธีสุดท้ายแล้วก็กลุ่มกันเฉพาะคนที่ทำหน้าที่ คนอื่นก็ไม่ควรจะไป เพราะท่านเหล่านั้นก็เรียกว่า ผู้สละชีพเพื่อชาติ นั้นเป็นฐานะปรมัตถบารมี เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเราไม่ถือ เพราะว่าเป็นการทำความดีระดับสูงด้วย ในขณะเดียวกันก็เป็นฆ่าคนซึ่งเบียดเบียนคนอื่น เราจะนำพาโลกให้ไปยุติตรง สูงขึ้นไปกว่านั้นคงยาก และยิ่งควรจะลด เพราะถ้าเรามองโดยคัมภีร์พระพุทธศาสนาในด้านชาดก ไม่ชาดกมันมีอยู่ คือการต่อสู้บางยุคบางสมัย นั้นเป็นการเอาปรัชญาเนี่ยมาโต้กัน มาอภิปรายกัน แล้วใครสามารถอธิบายสมเหตุสมผลมากกว่า อย่างสมมติว่าเราชนะความโกรธด้วยวิธีอะไร เราชนะคนดีด้วยวิธีอะไร ชนะคนชั่วด้วยวิธีอะไร ชนะคนชั่วด้วยวิธีอะไรชนะคนโกรธด้วยวิธีอะไรชนะคนตระหนี่ด้วยวิธีอะไร ชนะคนที่พูดจาหล่อแหลด้วยวิธีอะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเห็นว่ามีคนบางหนึ่งก็คือหมายความว่าโกรธก็โกรธตอบ อย่างในพระอภัยมณีที่ฤาษีเกาะแก้วพิสดารที่โสจิตรครมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าใช้ทั่วไปไม่ได้ที่ท่านบอกเขารักรักมั่งชังชังตอบไม่รอบคอบคิดนานนะหลาน รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เพราะฉะนั้นเราโต้ตอบด้วยวิธีเดียวกันมันแก้ปัญหาไม่ได้ เอาโคลนไปล้างโคลนเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้เอาเลือดไปล้างเลือดแก้ปัญหา แต่บางครั้งเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในภาวะสงครามเนี่ยมันก็จำเป็น แต่ไม่ใช่เป้าประสงค์คือจุดหนึ่งมันต้องไปนั่งคุย นี่ทำมีว่าคุยกันได้ จริงจุดเนี้ยเอามาคุยกันว่าเขามีความคิดยังไงตรงนี้ ฝ่ายหนึ่งก็คิดแบบตาต่อตาฟันต่อฟันก็ทำยังไงก็ มันแก้ปัญหา แต่ก็ถือว่าเป็นการทำในกรณีฉุกเฉินแล้วก็เพื่อ นำไปสู่โต๊ะเจรจากันก็คงจะพอฟังได้แต่ว่า หลีกได้คนหลีกนะ เพราะในศาสนาพุทธจึงไม่มีคำเดียว เราวิธีการของพุทธมันคือปัญญาที่สมบูรณ์บริสุทธิ์สมบูรณ์แล้วก็เมตตากรุณาที่สมบูรณ์ จนถึงกับว่า แม้คนเอาเลื่อยมาตัดตัวเรา สอนพระนะฮะ เราคิดโกรธเนี่ยเราก็ผิดแล้ว เหมือนการสอนละเมียดละไมขนาดนี้มันก็มีในศาสนา จริงซึ่งตรงนี้จริงๆมันก็กลายเป็นจุดอ่อนแอในทางประวัติศาสตร์ เราได้แต่เราก็เสีย เรานึกถึงว่าตอนกองทัพเปิดบุกรุกมาเข็นฆ่าทำลายล้างพระพุทธศาสนา ไปดูเถิดพระพุทธรูปทุกวันยังมีร่องรอยกองทัพเปิดเขาทุบทำลาย เขาเรียกอิสลามเติร์กนะ ประเทศตุรกีนี่แหละ ก่อนก็โหดเหี้ยมรุนแรงมาก แต่ถ้าเราก็ปฏิบัติอย่างนี้ เขาโกรธไม่โกรธตอบเขาด่าไม่ด่าตอบประทุษร้ายไม่ประทุษร้ายตอบจนถึงเขาฆ่าไม่ฆ่า เราก็หมดพระเลย ฆ่าตายเยอะอพยพหนีเคลื่อนย้ายไปจาก ศาสนาพุทธก็เข้าสู่ยุคเสื่อม แต่ท่านผู้ฟังได้อ่านได้ติดตามเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า รู้สึกว่าอยู่ที่อสมทนะฮะ เป็นเรื่องน่าศึกษา คือบางเรื่องเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะเขาค้นคว้ามา จะมาเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ แต่ส่วนใหญ่เราก็รู้แล้ว แต่ก็ยังติดตามนะก็อยากจะรู้ลึกมาก เราเห็นว่านี่คือบทเรียน เราทำให้เราสูญเสียดินแดนพุทธไปเยอะ คือถ้าเรามองว่าก่อนผมนิดไป ปีตัว90 ปี เพื่อ100 ปีกลมๆนะ แต่ก่อนในประชากรโลกมันมีประมาณ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเท่าตัว แต่เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนมีอยู่ถึง 1,500 ล้าน ตอนนี้เกิดขึ้นอยู่70 กว่าปี ชาวพุทธหายไป เยอะมาก หายไปเป็นพันล้าน เวลานี้ชาวพุทธถ้าตัวเลขฝรั่งแล้วก็น่าตกใจคือ300 กว่าล้าน ตัวเลขเราก็ตกประมาณทั้ง700 กว่าล้าน ทีนี้มันเกิดเปลี่ยนแปลงในประเทศจีนในเครือสหภาพโซเวียตเก่า ที่กลับมาเป็นพุทธกันแต่ว่าประเทศไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ส่วนจีนนี่ค่อนข้างมากนะฮะจีนก็เขามีประชากรพันกว่าล้านเขาก็เป็นพุทธ ก็เรียกว่าอาจจะถึง 20% นะฮะ แต่ 20% ของเขาก็เยอะแล้ว เราเทียบไม่ได้แล้ว แล้วก็อาจจะมีถึง200 กว่าล้านในจีน ก็จากการไปประเทศจีนมาคราวหนึ่ง ปรากฏเราจะไปไหว้พระในที่บางแห่งเนี่ยเข้าไม่ได้ คนมันแน่นหมดเลยคนมันเป็นหมื่น เข้าไม่ได้ ก็ไหว้ไปอย่างนั้นนะ บางแห่งพอเข้าได้บางแห่งก็เข้าไม่ได้ แสดงคนเป็นผู้เดียว เพราะทำยังไงว่าถ้าจิตเราเดินไปถึงอีกจุดหนึ่ง คือถ้าศีลเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วพระเจ้าสอนอีกจุดหนึ่งว่า คือให้คนเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่เราเรียกกันเยอะนะเรียกมนุษยธรรมเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเรียกร้องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เรียกอะไรกันเยอะ แต่เขาก็ไม่เคยให้กรอบมาว่ามนุษย์มันคืออะไร มนุษย์คือใคร คือเขาไม่ได้นิยามแต่พุทธศาสนานิยาม มนุษย์คือสัตว์โลกที่มีใจสูง สูงจากอะไร คือสัตว์โลกที่มีการกินนอนกลัวด้วยกัน สัตว์ทุกชนิดอยู่ด้วยการกินนอนกลัว มนุษย์การได้มาซึ่งวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยต้องถูกต้อง ถูกกำกับด้วยศีลบ้างด้วยกฎหมายบ้าง แม้แต่การเสพกามก็เคารพในสิทธิในทางเพศของคู่ครองคนอื่นไม่ไปล่วงละเมิดคู่ครองคนอื่น ในการกินสิ่งที่เรากินต้องได้มาในทางที่ชอบที่ควร แล้วก็ดูอะไรควรกินไม่ควรกินควรดื่มไม่ควรดื่ม ซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งนี่ทำไม่ได้ทุกข้อนะฮะทำไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำได้ การกินแล้วก็นอนนะฮะก็ธรรมดา คือถ้าพัฒนาจิตมาสูงมันก็นอนถ้าที่จำเป็นก็ต้องนอน เพราะนอนมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ต้องนอน คือเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาโดยกำเนิด หนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะง่วงนอนแก่เจ็บตายนะฮะ10 อย่างมันติดตัวเรามา เราแก้เป็นการถาวรไม่ได้แล้วยังไงเราก็ต้องเจอ แต่ว่านอนก็ถ้าจำเป็นต้องนอนอย่าเห็นแก่นอนมาก พระเจ้าทรงแสดงว่าการนอนน่ะมันทำชีวิตให้เป็นหมัน แต่ว่าถ้าใจคิดชั่วเนี่ยนอนซะดีกว่า ทรงแสดงถ้าใจคิดชั่วเนี่ยนอนซะดีกว่า เพราะนอนมันไม่บาปแต่มันแก่ไปโดยไม่เกิดประโยชน์ แต่คิดชั่วเนี่ยมันเป็นมโนทุจริต อีกในหนึ่งเป็นการแสดงออกถึงปัญญาที่ใช้ในการพินิจพิจารณา ก็คือ จำแนกแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ตรงนี้ค่อนข้างลึกซึ้งนะคนเข้าถึงได้ยาก เพราะเราไร้สาระแก่นสารเยอะชีวิตมนุษย์เนี่ยอยู่ด้วยเรื่องไร้สาระแก่นสาร เราไม่อาจจำแนกได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เช่นว่าการไป หมกมุ่นอยู่ในกลุ่มพวกอบายมุขทั้งหลาย คือมันไร้สาระมันเป็นสนองตัณหาฉาบฉวยมาก มันจะถึงจุดหนึ่งที่ร้ายแรงที่แย่งอาหารกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันกินไร นี่แสดงว่าแยกไม่ได้เลย ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ อย่างหนึ่งก็คือมนุษย์คือสัตว์โลกที่มีเหตุผล ทีนี้ถ้าเราจำแนกตรงนี้ได้เราเห็นชัดเจนนะว่าเราตอบไม่ได้ว่าฆ่าไปทำไม ล่วงละเมิดสิทธิในทรัพย์สินคนอื่นทำอะไร ล่วงละเมิดสิทธิใน ชีวิตคนอื่นทำอะไร ล่วงละเมิดสิทธิในคู่ครองเขาทำไม ล่วงละเมิดสิทธิในการรับฟังข้อมูลข่าวสารก็ทำไมจะพูดทั้งทีทำไมไม่พูดมันดีล่ะ ทำไมพูดคำสัตย์คำจริง ทำไมจะต้องโกหก ทำไมต้องยุยงให้เกิดความแตกแยก ทำไมไปกล่าวคำหยาบทำไมมันดูหมิ่นตัวเองนะครับคำหยาบไม่ใช่ดูหมิ่นคนอื่นมันดูหมิ่นตัวเอง โบราณเนี่ยก็ใช้คำแรง ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน ดีนะฮะเคยเอาคำเหล่านี้มาใช้ทุกอย่าง แล้วก็ พูดคำเพื่อเจ้อหรืออะไรทำไม มันได้ประโยชน์อะไร นี่เหล่านี้มันเป็นอาการ ของจิตที่ขาดการกำกับควบคุม คือมนุษย์เนี่ยมันชอบคุมคนอื่นเยอะนะฮะชอบคุมคนอื่นเนี่ย แต่คุมตัวเองไม่ได้อะเราดูฮิตเลอร์ก็คุมคนได้เยอะนะฮิตเลอร์คุมคนได้เยอะแต่แกคุมตัวเองไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย ตลอดระยะเวลาแกคุมตัวแกไม่ได้อะแกคุมคนอื่นมั่วไปหมดเลยสตาลินเลนินมุสโสลินี โตโจอะไรต่างๆนี่มีเยอะนะฮะผมเอาจุดตรงจุดตรง คุมคนได้เยอะคุมคนเป็นล้านๆแต่คุมตัวเองไม่ได้ ทีนี้คนเหล่านี้ถ้าอยู่เป็นหัวหน้าและโอ้นำบริวารมาประเทศไปสู่ความพิบัติ โลกเราถ้าคนอย่างฮิตเลอร์ไม่เกิดขึ้นคนอย่างมาร์คเกนไม่เกิดขึ้นคนอย่างเหมาเจ๋อตุงไม่เกิดขึ้นคนอย่าง เลนินสตาลินไม่เกิดขึ้นคนอย่างมุสโสลินีไม่เกิดขึ้น คนอย่างเจงกิสข่านกุบไลข่าน ไม่เกิดขึ้น คนอย่างจินซีไม่เกิดนะเราจะเห็นว่า ความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกมันก็จะไม่แรงขนาดนี้ แต่ว่าพวกนี้ก็ไม่จะถึงกับเลวร้ายทั้งหมด นะคล้ายๆกับประเทศจีนเนี่ยถ้าจินซีไม่เกิดมันก็ไม่มีกำแพงเมืองจีน นะมันก็ไม่มีสิ่งมหัศจรรย์ไม่ดูการท่องเที่ยว คือมันคิดให้ดีเท่าที่ อาศัยประโยชน์จากความเลวร้ายตอนนี้ มันตัวการสำคัญของมนุษย์เนี่ย ถ้าเรากำกับควบคุมผู้กิเลสให้ได้คือไม่ถึงกับไปดับกิเลส ผู้ต้องกำกับควบคุมไม่ได้ คุณโลภคุณมีสิทธิ์โลภเพราะว่าสัตว์โลกกามาวจร จากกามาภพเนี่ยมันโลภ แต่อย่าถึงกับไปโลภอยากได้ของของบุคคลอื่น ให้ได้มาในทางที่ชอบธรรม ได้มาด้วยความเหมาะความควร ถ้าจะโกรธก็โกรธแต่อย่าถึงกับอาฆาตพยาบาทเลย มันก็ไฟไหม้เท่าที่ไหม้อะรีบดับเลย อย่าปล่อยลุกลามรุนแรง แล้วก็ตัวการใหญ่เนี่ยคือเราเห็นชอบตามทำนองของธรรมไหมการเห็นชอบตามทำนองของธรรม มันแสดงว่าใจเราสูงแสดงว่าเราจะแยกแยะชัดเจนว่าอะไรเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษเป็นประโยชน์เป็นใช่ประโยชน์ดีชั่วเสื่อมเจริญสุขทุกข์ที่เราแยกได้ แล้วก็มีเหตุผลในตัวเอง ว่าอะไรควรเว้นอะไรควรประพฤติอย่างเดียวนะฮะเอาขนาดนี้ได้ โลกมันก็น่าอยู่ละ และไม่ได้มีกิจกรรมต่างๆเป็นมากมันเป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่แรง ที่เราอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเราก็นึกว่า คนเหล่านี้เขาพูดเนี่ยมันเป็นอาชีพ แต่เป็นหากินโดนความพิบัติเดือดร้อนของบุคคลอื่น คือแทนที่จะรายงานข่าว จะสื่อสาร รายงานข่าวเนี่ยควรจะรายงานแบบถ่ายภาพ มันชัดเจนว่าภาพมันเป็นยังไงเราก็รายงานตามนี้ แต่ทีนี้ในแง่ของความเป็นจริงเราจะเห็นว่าภาพทุกภาพไม่ใช่เสนอได้ แต่ที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ที่ตั้งสถานที่สำคัญสำคัญในไทย อย่างประเทศอินเดียนี่เยอะนะเขาห้ามแม่ถ่ายภาพ แต่ไม่เอาก็จริงข่าวเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอย่างก็เป็นข่าว มันต้องนึกถึงชาติบ้านเมือง ต้องนึกถึงเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของความเป็นชาติ มีความรับผิดชอบต่อข่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความมั่นคงของชาติ แต่เราเห็นว่าพวกนี้ไม่ได้คิดอยากให้เกิดสงครามเพราะได้ทำข่าวสงคราม อย่างในกรณีตัวอย่างที่ก่อนอะไร พวกพม่าที่ น้อมสถานทูตก็ดีนะฮะพวกที่ แขกก็ดี เป็นผลท้ายในสุดก็ตาย เพราะว่าวิทยุรายงานข่าว เราตกใจเลยเนี่ย แต่บเมืองปนปี้หมดเลย แล้วเขาก็สะใจเขา เขาไม่ได้มีความรับผิดชอบ เพราะเรื่องเหล่านี้เขาเรียกเรื่องละเอียดอ่อน ต้องระมัดระวัง พูดไปสองไฟเบี้ยนิ่งเสียตะมึงทองเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้ แล้วเห็นไหมถ้าหากว่าเรามีความเห็นชอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ทำได้ทุกอย่างไม่ใช่พูดได้ทุกอย่าง แม้แต่เรื่องจริงเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ต้องเป็นธรรม แล้วก็คำตอบสุดท้ายมันได้ประโยชน์อะไรประเทศชาติเนี่ยจะสูญเสียอะไรไหม ต้องนึกถึงแผ่นดินเกิด เราเป็นหนี้แผ่นดินอยู่ ไม่ใช่ว่าชาติบ้านเมืองจะเป็นยังไงไม่รู้ขอฉันได้ทำมาหากินแล้วกันนั้นไม่ได้ ต้องฟังหน่อย ในการศาสนาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี